สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยววัดโพนะครับ มาไหว้กงไหว้ยายที่วัดโพนะครับ ในวันเชงเม้งนะครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดโพให้ได้รับชมนะครับ ตามสำเนียงแต้จิ๋วจะเรียกว่าเชงเม้ง ถ้าเป็นตามสำเนียงภาษาฮกเกี้ยนก็เชงเบง คำว่าเชงหรือเชงหมายถึงสะอาดบริสุทธิ์ เม้งหรือเบงหมายถึงสว่าง รวมแล้วเชงเม้งหรือเชงเบงมีความหมายว่าช่วงเวลาแห่งความแจ่มใสรื่นรมครับ ขวามือนี้ก็เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ตอนสมัยผมบวชเป็นพระ หลังจากบิณฑบาตผมต้องมากวาดใบไม้ที่กุฏิเจ้าอาวาสนะครับ เป็นประจำทุกวัน สมัยผมบวชพระอาจารย์โปรยเป็นเจ้าอาวาสครับ วัดโพก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโขดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี อยู่ตรงข้ามซอยย่านโพทองนะครับ วันนี้รถวิ่งเยอะนะครับในวัดโพรถก็มีจอดเยอะด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนนะครับ ก็มีคนมาไหว้เทศกาลเชงเม้งนะครับ นี่ก็เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์สมัยผมบวชโบสถ์เป็นโบสถ์ชั้นเดียวนะครับ อันนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วครับ เขาจะยกฐานโบสถ์ให้สูงขึ้นครับศาลานี้ก็เป็นศาลาฉันเพลนะครับ วันพระพระทุกรูปก็จะมาฉันเพลที่ศาลานี้นะครับ คนที่มาทำบุญก็จะมาทำบุญที่ศาลานี้เช่นกันครับ ทุกวันพระ นี่ก็เป็นวิหารหลวงพ่อดำนะครับ นี่ครับกุฏิเจ้าอาวาส นี่ก็เป็นรูปหลวงพ่อทองโปรยนะครับในสมัยที่ผมบวชท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่หลังจากที่ผมสึกไปประมาณสองปีมั้งครับ ท่านก็มรณภาพนะครับ ตอนที่ผมสึกออกมาเนี่ย ผมได้รับพระหนึ่งองค์นะครับ พระเครื่องหนึ่งองค์จากมือหลวงพ่อโปรยเลยครับวัดโพก็มีความกว้างไม่มากนะครับ เป็นวัดที่อยู่ในเมืองพื้นที่ไม่มากครับ อันนี้เป็นด้านข้างโบสถ์นะครับ อันนี้เป็นประตู ผมเคย สมัยผมบวช ผมก็พักอยู่ชั้นสองของ ของอาคารนะครับ เป็นกุฏิพระสองชั้น ด้านหน้าก็เป็นเมรุนะครับ สุดท้าย มนุษย์ทุกคน ก็ต้องไปตรงจุดนั้นครับ ถ้าเป็นศาสนาพุทธก็ไปที่เมรุครับ อันนี้ก็เป็นโกศ ของบรรพชนนะครับ ก็จะมี ลูกหลาน มาไหว้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่เมษายนตรงกับวันเชงเม้งนะครับ ด้านขวามือนี้เป็นกุฏิรองเจ้าอาวาสนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอะไรหรือยังครับ ตรงนี้สมัยก่อนเป็นอาคารเรียนนะครับ เป็นอาคารเรียนของโรงเรียนเทศบาลวัดโพนะครับ ก็คือโรงเรียนเทศบาลวัดโพหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลวัดโพมีสองสาขานะครับ สาขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ในสมัยก่อน สาขาสองอยู่ ซอยคลองสังเขปครับ เลยซอยย่านไปหนึ่งซอย ตอนนี้เขาได้ทุบอาคารเรียนทิ้งออกหมดแล้วนะครับ กลายเป็นที่จอดรถครับ อาคารเรียนสมัยก่อนตึกสูงสุดก็น่าจะสามชั้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด สอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึง ประถมศึกษาปีที่สี่ครับ ถ้าขึ้นป ห้า แล้วก็ต้องไปเรียนที่สาขาสองครับ หรือ โรงเรียนเทศบาลวัดโพสองนะครับ อยู่ซอยคลองสังเขปนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ